สวัสดีครับผมนายเสกสรรชูเขียวกิจกรรมที่ทํทาเกษตรผสมผสานเป็นเกษตรกร,กรต,ตําบลตลิงชันอําเภอชนะจังหวัดสงขลาครับผมแรงบนันดาลใจของผมคือผมเป็นเกษตรกรอยู่แล้วในตอนนั้นคือทาสวนยางแล้วก็เลี้ยงสัตว์ช่วงนั้นผมเป็นอกมอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านของอําเภอชนะครับผมได้ไปศึกษาดูงานเวลาทางสํานักงานเกษตรมี มีการให้ไปศึกษาเรียนรู้ผมก็พยายามไปศึกษาดูงานแล้วก็นํากลับมาปฏิบัติจนกระทั่งว่าตอนนั้นในสวนของผมคือมีแต่ยางพาราอย่างเดียวเลยผมคิดว่าในเมื่อผมไปศึกษาดูงานได้เห็นสิ่งดีๆเยอะแยะผมก็กลับมาคน้นยางเลยตอนนั้นคือพยายามว่าปรับเปลี่ยนจากการปลูกเพื่อชงเดียวมาเป็นกระสีผสมประสานครับคือผมคิดว่า ้าเราไปศึกษาโรงงานจากหน่วยงานภาครัฐคือต้องกลับมาทํากลับมาปฏิบัติคิดว่าเป็นแบบอย่างให้เกษตรกรทุกคนได้ได้รู้ว่าการปรับเปลี่ยนแล้วก็เดินตามเส้นทางเกษตร,รผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับผมครับพื้นที่เกษตรผุมสารของผมมีพื้นที่ทั้งหมด10เขได้ในปนันจนจะผมจะปลูกไผ่ไว้รอบรอบหมดเลยครับพื้นที่แล้วก็มีมะพร้าวรอบรอบเลยครับแล้วก็มีสระน้ํสาสระน้ําตอนนี้คือ ผมจะเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกผักบุ้งครับผ่านมาจะเป็นแปลงปลามอุชานลุงมาใส่ไว้ในแปลงปลามนี้แล้วอีกแปลงหนึ่งคือเป็นแปลงยางพาราในแปลงยางพาราแปลงนี้ผมจะมีการปลูกผักผูดไว้ในร่องอยางแล้วก็มีพืชผสมผสานทั่วไปแล้วก็มีการเลี้ยงปลาปลากัดปลาสวยงามผ่านมาคือแปลงมันเบอรี่ของผมครับตอนนี้พื้นที่มันเบอรี่ของผมคือสองไร่ในสวนมันเบอรี่ผมจะมี พึ่งพวงไทยเลี้ยงไว้ในสวนมังปรี่รอบๆที่อยู่อาศัยบ้านเรือนที่อยู่อาศัยคือจะเป็นไม้ยืนต้นผักสวนครัวไว้นิดนึงครับคือปลูกไว้รอบๆบริเวณบ้านเพื่อลดจํานวนพื้นที่ว่างครับเป็นแปลงพืชผักหมุนเวียนทั่วๆไปครับคือตอนนี้คือปลูกทั้งถั่วปลูกอะไรปลูกปลูกพืชผักทั่วไปคือจะได้ไปขายตลาดนัดแล้วก็แปลงนี้จะเป็นแปลงเป็นพืน้นที่ของศูนย์เรียนรู้มีอาคารศูนย์เรียนรู้แล้วก็มี มีพืชผักผสมผสานเช่นมะน,นาวมะน,นาวเพกาแล้วก็กล้วยแล้วก็ปาล์มข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งคือจะเป็นที่สําหรับเก็บปุ๋ยผมครับปุ๋ยคือปุ๋ยหมักปุ๋ย,ยผมจะจุดจุดเป็งนีนี่ครับจานวนพื้นที่ของผมสิบเอดไรที่ใช้ครับสําหรับในปีที่ผ่านมาก็ได้ส่งเสริมในตัวเกษตรกรเองนะคะในเรื่องของการทําแปลงผสมผสานหลักๆก,ก็จะมีในเรื่องการส่งเสริมการเลี้ยงแหนแดงนะคะเพื่อเป็น การลดต้นทุนในเรื่องของอาหารปลาเพราะว่าตัวกเกษตรกรเองนะคะก็มีการเลี้ยงปลาอยู่แล้วแล้วก็กิจกรรมที่2ที่ผ่านมานะคะก็ในเรื่องของการเลี้ยงพึ่งชนนโรนะคะจะทําเป็นแปลงเรียนรู้ในเรื่องของการเลี้ยงพึ่งและชนนโรค่ะจากการทบเกษตรผสมส,สารครับรายได้ที่มีอยู่ตลอโดดคือเริ่มจากคือพืชผักหมุนเวียนของผมที่จะปลูกในสวนปลูกไม่ว่าจะเป็นพวก มะเขือเตงกวามีผื้ผักพริพกพริกขี้หนูเก็บผลผลิตมันบรุรีแล้วก็นําไปเปรรูปจะเป็นช่องทางหนึ่งคือผมจะได้รายได้อยู่ตลอดแล้วก็มีการจําหน่ายผลผลิตประมาณอาทิตย์ละสองครั้งคือจะเป็นรายได้ประจําของอาทิตย์แล้วก็แต่ละวันครับส่วนหนึ่งคือยางพาราก็เป็นรายได้ที่ผมได้ทุกวันครับถ้าผมผมกินยางพาราถ้าฝนไม่ตกผมจะได้รายได้ทุกวันแต่แล้วก็รายเดือนของผมคือ จะเป็นปามครับเพราะผมมีมีสวนปามอยู่ประมาณสามไร่คือแต่ละเดือนผมจะเก็บปา์มไปขายข้ามไปคือพืชผักที่ผมปลูกจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลคือเป็นมะม่วงมายืนต้นผมจะได้ตลอดทั้งปีปีละครั้งอยู่แล้วครับแล้วอีกประการหนึ่งคือในช่วงระยะเวลาถ้าผลผลิตผักผมไม่มีคือผมจะได้รายได้จากพึ่งและก็ชันาลูงครับคือมันจะเป็น,นรายได้ตั้งแต่รายวันแลวก็ รายสัป,ปดาห์และก็รายเดือนรายปีครับผมว่าเกษตรกรถ้าสามารถทําเกษตรผสมสานผมว่ามันจะสร้างรายได้ตลอดตลอดไม่มีการที่ว่าเราไ,ไม่มีไม่มีรายได้เลยครับสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ของพี่น้องเกษตรกรในการมาศึกษาดูง,งานาในเรื่องของเกษตรผสมสานซึ่งาทาให้พี่น้องได้มาเห็นแปลงเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบแปลงหนึ่งของอำเภอจนะเราซึ่ง เป็นประโยชน์กับพี่น้องอของอำเภอจนะและใกล้เคียงป็นอย่างมากนะครับ